แล้วคราวนี้สิ่งสำคัญตอนนี้พวกเรารู้ไหมครับว่าที่พวกเราทำอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นการเข้าข่ายอาจจะผิดกฎหมาย ซึ่งหลายๆหน่วยเขาก็ไม่อยากทำอะไรพวกผมเองก็ไม่อยากทำอะไรภาคราชการก็ยังไม่อยากทำอะไร นะครับ เราไม่อยากทำอะไรเลยเพียงแต่ว่า ปัญหาพวกเราถ้าพวกเรา
แล้ว
ตั้งคณะทำงานมาคุยกัน
ร้อยรถร้อยรถที่มาเนี่ย จะมาเหยียบประชาชนอีก
อันนั้นเราไม่ทราบครับ
ถ้าท่านไม่ทราบท่านจะเจอมาตราอะไรท่านรู้ไหม
เขาอาจจะ เป็นในส่วนของทางเขาก็ได้นะครับ
ท่านคุมอยู่ที่นี่
ท่านรู้ไหมว่าเส้นทางเนี้ยมันเป็นทางสาธารณะ
ท่านรู้ไหม
แล้วคนที่เขาเก็บไปเก็บผลผลิตอ้อยอะไรต่างๆที่เขาจะต้องเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะต้องใช้เส้นนี้นะครับ นะครับ
ในกระบวนการที่เอาของมาแจก ขอลาย เขียนลายเซ็นเองเนี่ย
คือแบบนี้
กับผู้คนอื่นมันผิดกฎหมายไหมผมถามเจ้าหน้าที่
อันนี้ผมเข้าใจ ผมเข้าใจแล้วก็
แล้วจะเอา
เราพยายามเปิดให้พวกเราเข้าไปเสนอเขา
แล้วท่านจะเอาข้อมูลตรงนั้นก็ถูกต้องดำเนินการได้ยังไง
คือตอนนี้เราเรานำเรียนแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องการขุดเจาะเนี่ยตอนนี้ให้หยุดไว้ไว้ก่อน
มันถึงละเลยนะครับ
ให้หยุดไว้ก่อน
ละเลยหน้าที่นะครับ
แล้วเราเนี่ยผมอยากให้พวกเราตั้งคณะทำงานของพวกเราเนี่ยเข้าไปคุยสิครับเข้าไปเสนอเขาสิครับว่ากระบวนการที่ทางบริษัททำถูกต้องหรือไม่
คือมีข้อสรุปมาก่อนค่ะ
เข้าไปคุย
เราไม่ไม่ใช่ข้อตกลงของชาวบ้านนะคะตกลงกันเองก่อนไหมคะอันนั้นน่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่า ฝั่งพวกเราเนี่ยปิดกั้นเลยไม่ยอมเข้ามาผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เราเลยอยากให้เข้ามาหน่อยนะครับ
ชาวบ้านชาวบ้านเขาเจอประสบการณ์อะไรมามากแล้วเขาเรียนรู้แล้ว
นะครับ
เพราะกระบวนการที่ไปมันไม่ถูกต้องคุณควรจะถามเหตุผลคนที่ทำงานไม่ไม่พูดท่านก็เห็นนะครับ
ตอนนี้ เรายังไม่ได้เริ่ม
อย่างนั้นมันถูกต้องไหม
ดำเนินการใดๆเลยนะครับ
ผมต้องการถามว่าเหตุผลผลเสียยังไงไม่พูด ทำไมไม่ชี้แจงเรา
ขนาดว่าเริ่มน้ำเบิดบ่อแล้วนั่น
เราต้องเราต้องเข้าไปคุยสิครับ
คุยก็คุยเข้าไปเข้าไปแต่พวกคุณไม่ยอมรับฟัง
เข้าไปแจ้งเขาเลยไปบอกเขาเลยไปบอกถึงเหตุผลนะครับ
ไม่ยอมรับฟัง
นะครับ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ ผม ผมผมไม่มีอะไรมากนะครับ คือผมก็พยายามแก้ไขแล้วก็ถามว่าพวกเราในในส่วนของในนามของอำเภอเนี่ย ชาวบ้านก็คือชาวบ้านของอำเภอกระนวน คนก็คนพื้นที่นะครับ ถามว่าทุกส่วนเนี่ยภาคส่วนราชการเป็นห่วงไหมเป็นห่วง แต่ถ้าเกิดพวกเราไม่เข้าไปพูดคุยไปเสนอ นะครับ เวทีเปิดเวทีกันเลยเราปิดตลอดเนี่ยมันก็ทำให้ภาคภาคราชการไม่สามารถรับรู้ได้ นะครับเราต้องเข้าไป ตั้งคณะกรรมการเข้าไป นะครับ เราจะได้รู้ว่ามันมีกระทบอะไรยังไงแบบไหน
ไปแล้วพูดไม่ได้เลยคุณเข้าใจไหมชาวบ้านเข้าไปถามเรื่องไงผลกระทบยังไงไม่ยอมพูด
นะครับ ใครไม่พูด
กันหนี ถามบอก
ตอนนี้ตอนนี้นะครับคือผมผมพูดอย่างนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่รู้ด้วย
ก็ไปกัน
แต่ณตอนนี้ที่พวกเราภาคราชการพยายามทำ พยายามแก้พยายามเปิดโอกาสเวทีให้พวกเราไปพูด นะครับแต่พวกเราไม่ไปผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ แล้ววันนี้ วันนี้ นะครับเรา
สรุปเอาเองหมดเลยชาวบ้าน
อยากมาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ตอนเนี้ย พ่อแม่พี่น้องรู้ไหมว่า
ไม่ความรู้ยังกับบ่มี
หลายๆหน่วยพวกพ่อแม่พี่น้องเองก็เหนื่อย ก็ลำบาก จะต้องมานั่งมาคอย ระแวงกันอยู่อย่างนี้ นะครับ ภาคราชการเองก็ออกมานะครับ
ลำบากจัง
ก็เลยอยากให้ถ้าเรามีเวทีกันเข้าไปคุยเนี่ยมันจะได้สามารถคุยเจรจากันได้ พูดคุยกันได้
ผมขอเวลาจังหน่อยนะครับ
ครับ
ผมขอเวลาจังหน่อยนะครับ ขอเวลา ผมมีที่ว่างอยู่แปลงหนึ่งผมที่ให้หัวหน้าไปอยู่จากประมาณจากหกปีรอบรอบอยู่แล้วนี่อยู่น้ำหมวดผมบ่ครับ
ถ้าให้ผมก็มาครับ
ครับเออ
นะครับถ้าให้ผมก็มา
ครับ อยู่วะ
อ่าถ้าให้ผมเนี่ยผมมา
อ่า
พ่อแม่พี่น้องครับ ผมแค่
อยู่อยู่แล้วบ่บ่ให้บ่ให้หนีไปไสได้เฮ็ดอยู่บริเวณ
เอางี้ ผมฝากข้อคิดก็แล้วกันผมฝากข้อคิดให้พ่อแม่พี่น้องทราบนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
พวกเราเอง คนไทยเอง
ครับ
จะต้องใช้ไฟ
โอ้ยอันนี้หูจักแล้วครับหูจักแล้ว
ใช้น้ำมัน ใช้ก๊าซ
มัน
ใช่ไหมครับ
ทำไหน
นะครับ
นี่ละ นี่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 มันอยู่ใกล้กันซ้ำเนี่ย
นี่ที่เขาเอาลงไปเนี่ย สารเคมีที่เขาลงไปดินเนี่ยคุณอธิบายผมได้ไหม
อ่า
อ่าคราวนี้ อ่าให้เอาอย่างนี้
อธิบายได้ไหม
ผมผมขอฝากเฉยๆนะครับ ผมฝากเฉยๆแค่นั้นแหละ
ทำไมพวกผมถึงไม่ไป นี่แหละมันกลัวตรงนี้แหละ
เอาอย่างนี้ครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องเฉยๆแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องจะคิดนะครับ ผมฝากไว้แค่เป็นข้อคิด
หน้าชื่นตาบาน
นะครับ ตอนนี้
ว้ายผู้ข่อยคือเงินแถบ
ผมถามว่าพวกเราปฏิเสธได้ไหมว่า พวกเราไปใช้พลังงานจากบ้านของคนอื่น
บ้านผู้ใดก็บ่ได้ซ้อนบ่ข่อย
บ้านของคนไทยซึ่งบ่ออื่นๆที่เขาก็เจาะ นะครับ
เขา
เขาเจาะแล้วเขาก็เดือดร้อน
ก็บ้านของคนอื่นเขา
เดือดร้อนแผ่นดินไหวหมู่เจ้าก็บ่ได้เบิ่ง
เราใช้พลังงานของเขา
หมู่เจ้าก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
แล้วคราวนี้
เออ
ในส่วนของบ้านเราเนี่ย
แผ่นดินไหวอยู่หึมหึมหมู่เจ้าก็บ่ได้ไปเบิ่ง
เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มันเกิดอยู่บ้านเรา
ไปมันอยู่ในนี่แล้ว
เออ
แล้วเขาเนี่ยคนทั้งประเทศเนี่ยมาหวังที่อยากจะต้องใช้กับในพื้นที่เราบ้าง เราจะ เราจะไม่แบ่งปันเขาเลยเหรอครับ
โอ้ย
นะครับ
ลมหายใจหมู่ข่อยอยู่กับนี้
อันนี้ผมนำเรียนเป็นข้อคิดนะครับ
ลมหายใจอยู่กับนี้ค่ะ มันบ่แม่นแก๊สที่บริสุทธิ์แล้วมันเป็นแก๊สไข่เน่าแก๊สทุกอย่างที่สิออกมานี่
คือตอนนี้ ถ้าพวกเราจะไม่ใช้ ถ้าพวกเราเห็นว่าแก๊สพวกนี้มันไม่สำคัญ เราก็ขอเถอะครับถ้าอย่างนั้นน่ะพวกไฟเราไม่ต้องใช้ นะครับพวกแก๊สพวกอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องใช้
ทำไมต้องมาขู่กันด้วยคะ
นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยากให้พวกเราคิดถึงภาพรวมของประเทศนะครับ อยากคิดอย่างนี้
ชุมชนเนี่ย
แต่อย่างไรก็แล้วแต่
ประเทศบ่ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ วันนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะจบมันเขาจะได้ทำเลย นะครับเขาจะให้เราพวกเราเนี่ยตั้งคณะกรรมการไปคุยกัน ก็เลยอยากฝากให้พวกเราเนี่ยไปกลับไปคิด แล้วก็ตั้งคณะกรรมการกันขึ้นไปคุย ถ้าไม่ได้ไม่ยังไงแบบไหนเราก็ต้องไปบอกเขานะครับ พวกผมเนี่ยพวกผมมีหน้าที่มาแค่ มาดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยอะไรต่างๆก็แล้วแต่มาทำความเข้าใจกับพ่อแม่พี่น้องแค่นั้นเอง นะครับ
บ่ได้บ่แม่
นะครับ
มาข่มขู่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้มา
เอาเป็นว่า
ตั้งคณะกรรมการขึ้นไป
เอาอย่างนี้
อ้าปากขึ้นสิกับพิษแล้วพอเรามานอนมาเป็นเทียบ ผู้ใดสิกล้าเว้า
ไม่ปิดครับรอบนี้ไม่ปิดไม่ปิดไม่มีปิดครับ
ป้าที่เอารถขังหมามาพร้อมผู้ใดก็ย่าน
ไม่ว่าหลายรอบไม่มีปิดนะครับไม่ปิดแน่ๆ
ย่าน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 ยี่หลี
นะครับ
ย่าน
เอาเอาอย่างนี้เอาเป็นว่า
เห็นแล้วย่านแล้ว
ตอนนี้ผมขอเรียนแจ้งแล้วกัน
ย่านแล้วพ่อเอ้ย ย่าน
คือตอนนี้ ทางภาครัฐภาครัฐนะครับของผมเนี่ยในส่วนหน้าเนี่ยของภาคอำเภอเราเข้ามาคุยก่อน หลังจากนั้นเรามาเจรจาแล้วเราขอพ่อแม่พี่น้องนะครับแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย หลังจากนั้นพวกผมก็จะคงจะให้ทางหน่วยเจ้าหน้าที่อื่นที่เขา
ก็มีเท่านั้นล่ะเออ
ดำเนินการต่อไปก็แล้วแต่ทางหน่วยเหนือนะครับ
มีมีแต่เท่านั้นล่ะ เออ
อันนี้พวกผมเนี่ยในส่วนของภาคอำเภอที่เราอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
นี่ลมหายใจมีเท่านี้ล่ะ
เรามาแจ้งก่อน
เออ มีเท่านั้นล่ะ
มาบอกว่าทางภาครัฐเนี่ยเขามาขอ
ความดี ขอบคุณหลาย
ให้เรามาขอว่าขอให้รถเข้าไปก่อน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปเปิดเวทีไปคุยกัน
ๆความความความดีที่สั่งขอบคุณหลาย ๆ
นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ขอบคุณมากๆที่มาบอก
แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณครับ
ยังไม่
ขอบคุณหลาย
ไม่ไม่แยกย้ายกันนะครับเราก็คงจะในส่วนของภาคอำเภอนะครับก็คงจะมอบให้ทางหน่วยเหนือให้เขามาพิจารณามาพูดคุยหรือดำเนินการยังไงก็แล้วแต่ทางหน่วยเหนือพวกเราก็ไม่สามารถที่จะไปตัดสินอะไรได้
ๆ
นะครับ นะครับก็คงจะขออนุญาตนำเรียนไว้เท่านี้นะครับ